ระหว่างที่กำลังถามกันมันอยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ไหนอย่างเงี้ยเขาก็โผล่เลยทีนี้มันแบก RPG ขึ้นมาพร้อมเลยพี่เสิร์ชประเสริฐสอนสุวรรณเนี่ยก็แบก RPG 2รออยู่ทุกคนก็เห็นพร้อมกันอีกเฮ้ยนั่นมาพอเฮ้ยทุกคนก็เฮ้ยเลยก็ยิงก่อนเลยเราเร็วกว่าเขาเรายิงตั้ม มันก็หลบปุ๊บอันนี้มันเร็วมากเลยเพราะว่าไม่มีจังหวะที่จะดูแล้วข้างหลังเราเห็นข้างหน้าแล้วก็ตั้มเนี่ยสมานแก้วรักษาอยู่ข้างหลังท่อ RPG อ่ะสมานบอกว่าเป็นลำกล้องมาเลย <laughs> ตุ้ม3 เมตร 4 เมตรแค่นั้นเองฮะทั้งไฟทั้งแก๊สมันออกมาด้านเนี้ยสมานนี่หงายหลังออกไปเลยทีนี้พวกเราก็เอาเพื่อนออกสมานเนี่ยดึงลงมาก่อนตาบอด
วันนี้พบกับสมรภูมิบ้านร่มเกล้าโดยอดีตอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ประสาทสุทธิสา
สวัสดีครับผมอดีตทหารพรานประสาทสุทธิสานะครับสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจม 952 ค่ายปักธงชัยสำหรับสมรภูมิบ้านร่มเกล้าเนิน 1428 ในช่วงปี 2530 หลังจากที่พวกผมจบภารกิจจากช่องบกมาแล้วนะครับก็ได้ทำการฟักฟื้นคือพักผ่อนเอาเรี่ยวแรงเพื่อที่จะขึ้นทำการต่อที่บ้านร่มเกล้านี่แหละฮะในช่วงนั้นหลังจากที่เราเดินทางออกจากค่ายปักของเราแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปพักรวมพลกันอยู่ตรงฐานนั้นฐานเขาเรียกว่าฐานใหญ่ๆตรงนั้นนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นที่รวมซุงต้นซุงนะครับห่างบ้านร่มเกล้าไม่น่าจะถึง2 กิโลหรอกอยู่ใกล้ๆกันซึ่งจะมีฐานกำลังต่างๆคอยผลัดเปลี่ยนกำลังกันใช้ตรงนี้เป็นที่ผลัดเปลี่ยนกำลัง
ตอนนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายปักขึ้นไปหลายกองร้อยไหมครับ
ขึ้นไปหลายกองร้อยฮะถ้ารวมจากก่อนหน้าที่ผมจะขึ้นไปเนี่ยของเราก็ขึ้นไปแล้วหลายกองร้อยนะครับเป็น 6-7 กองร้อยนู่นแหละแต่ว่าก็ผลัดเปลี่ยนกำลังกันพวกผมเนี่ยจะไปในช่วงที่2นะครับ
ตอนที่ไปนั้นทราบไหมครับว่าข้างหน้านี่รุนแรงแล้วหนักหน่วงนะครับ
อันนั้นรู้แล้วนะ <laughs> รู้แล้วว่าภารกิจเราเนี่ยถ้าไม่หนักหน่วงเราไม่ได้ไปอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคือแต่ละครั้งเนี่ยรวมหน้าเสาธงเนี่ยเราจะได้รับทราบการรบแต่ละครั้งว่าวันนี้พวกเราได้ขึ้นตีได้ทำอะไรทางหัวหน้าหน่วยต่างๆก็จะมาสรุปของแต่ละวันว่าวันนี้เรามีบาดเจ็บกี่คนเราเข้าไปถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยนะจะทราบกันทุกวันนะครับ
ครับ กองร้อยของทหารพรานค่ายปักที่ขึ้นนี่จำนวนกำลังพลกองร้อยหนึ่งประมาณกี่คนครับ
ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยกำลังพลถ้าเต็มๆนะครับประมาณ80แต่เวลารบจริงเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ 40-50 คน <laughs> อยู่แค่นี้นะฮะ พอแบ่งย่อยเป็นชุดออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือไม่มากทีนี้เพราะต้องแบ่งชุดสนับสนุนนะฮะทำเสบียงแล้วก็ชุดส่งเสบียงนะฮะแล้วก็ชุดเข้าตีเหลือเข้าตีจริงๆก็ประมาณ 20-30 คนนะฮะแต่ละครั้งอยู่เท่านั้นอาจจะไม่เยอะแต่ก็ดีให้เวลาเราขึ้นโจมตีทีละน้อยๆคนเนี่ยความสูญเสียเราก็จะน้อยเพราะว่ามันมีตัวเลือกให้เจ็บน้อย <laughs> ก็เลยก็ผมก็ว่าดีนะฮะดีกว่าที่เราจะไปกำลังเยอะๆรบแบบกองโจรมันก็ดีแบบนี้เราไปถึงบริเวณลานที่เป็นซุงที่จุดเปลี่ยนกำลังพลเนี่ยมันก็เห็นรถพยาบาลออกมาเรื่อยๆระหว่างที่เรารออยู่ 4-5 วันเนี่ยตรงฐานเนี่ยที่คอยสับเปลี่ยนก็โดนถล่มไปรอบนึงเหมือนกันมันเป็นชุดยิงระยะไกลอ่ะที่เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะครับไอ้ที่เป็นกระบอกเยอะๆเยอะๆอ่ะ
อ๋อหลายลำกล้องนั่นแหละฮะ
หลายลำกล้องอะแหละ <laughs> นั่นแหละตัวนั้นแหละฮะมาเลยเสียงดังฟิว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 มาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อยู่ที่ส่วนผลัดเปลี่ยนกำลังพลน่ะมันก็จะไม่มีที่หลบกำบังอะไรมากหรอกแต่มันยิงมามันเหมือนกับมั่วมากกว่ามันไม่สามารถที่จะลงได้จุดแต่ก็ลงนะฮะลงที่ใกล้ๆพวกเรานั่นแหละก็ไปถูกล่อที่เขารวมๆก็ตายไปเยอะเหมือนกัน 20-30 ตัวได้นะครับตรงนั้นก็สงสารมันที่ไม่รู้เรื่อง
อืม ครับของกองพันสัตว์ต่างที่ขึ้นไปช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับตรงนั้นแหละครับก็ตายไปเยอะเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็ให้ทยอยเดินเข้าสู่ไปแนวหน้านะครับเดินตามทางที่รถแทรกเตอร์เขาทำไว้แหละก็เดินไปเรื่อยออกตั้งแต่เช้าคือเดินไปเรื่อยๆเดินใครเดินมันไม่ต้องไปรอกันเพราะว่ามันจะมีชุดที่เขาอยู่ข้างหน้าแหละชุดเก่า
อ๋อครับ
เขามีจุดพิกัดอยู่แล้วให้เราเดินไปเลยใครเหนื่อยก็พักก็เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรอว่าจะต้องเดินไปเท่าไหร่ก็เดินไปต่างคนต่างเดินไปเรื่อยๆแล้วไม่เป็นกลุ่มก็ดีมันจะทำให้ไม่เป็นเป้าหมายใหญ่ใช้เวลาเดินประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับกว่าจะไปถึงตรงนั้นแหละซึ่งตรงนั้นมันจะมีฐานยิงของเราไปรออยู่ก่อนแล้วตรงนั้นเนี่ยก็มีทั้งทหารพรานแล้วก็ทหารประจำการที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วผมเดินเนี่ยผมไปถึงประมาณ4 โมงเย็น 5 โมงเย็นน่ะ
จุดนี้ห่างจากเนิน1428เยอะไหมครับ
ยังอยู่ไกลอยู่ครับเพราะว่าพอเราขึ้นไปถึง 4-5 โมงเย็นของเราก็เริ่มทยอยเดินกันมา 3-4 กองร้อยนะครับแล้วก็นั่งพักช่วงเย็นๆเย็นยังไม่เท่าไหร่เลยครับเสียงปะทะกันข้างบนแล้วคือถ้าฟังตามระยะเสียงเนี่ยเอาทางตรงมันก็ไม่ไกลกันประมาณ 400-500 เมตรโอ้โหก็สนั่นหวั่นไหวเหมือนกันเราก็นั่งฟังกันอยู่พอนั่งฟังสักพักหนึ่งเสียงปืนใหญ่เข้ามา <laughs> ปืนใหญ่ปืนคอเขาลงที่พวกเราอีกแล้วก็หลบกันชุลมุนกันเหมือนกันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยวันนั้นแหละโดนถล่มไปอีกนะครับพอเขายิงพอเขาปะทะกันเสร็จสักพักหนึ่งอีกไม่นานเท่าไหร่ก็มีคนเจ็บตอนนั้นเป็นหน่วยประจำการเขานะของทหารที่รับผิดชอบอยู่นั้นเขาก็ปะทะกันใช้เวลาอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันถึงสงบพอสงบมันก็ทีนี้เป็นเรื่องของปืนใหญ่มันก็เขาก็เห็นพวกเราเหมือนกันแหละฮะพวกเรากระจายกันพักอยู่ในบริเวณนั้นเขาก็ยิงมาเหมือนกันยิงปืนใหญ่มาต้อนรับพวกเราก่อนต้อนรับพวกเราก็ไม่มีการสูญเสียหรอกก็เป็นเรื่องปกติเหมือนเดิมที่ไปไหนจะต้องถูกต้อนรับด้วยปืนใหญ่ปืนคออยู่ตลอดนะฮะพอหยุดยิงเขาหยุดยิงเราก็เขาคงสงสารมั้งอยากให้กินข้าวเย็น <laughs> เราก็ได้กินข้าวเย็นกันนะ <laughs> พอกินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วก็พักผ่อนกระจายกันนอนนะครับก็เตรียมตัวที่จะขึ้นภารกิจต่อไปพอหลังจากให้พักอีกสักวันสองวันเราก็เริ่มได้รับคำสั่งให้อ้อมด้านหลังนะครับด้านหลังมันก็จะมีฐานยิงของพวกเราอยู่แล้วก็มันเป็นหน้าผาแล้วล่ะเป็นหน้าผาแล้วก็พยายามที่จะลงด้านข้างฐานยิงที่มันเป็นหน้าผาแต่ก็ไม่ได้ถึงชันมากตรงช่วงนี้นะฮะแล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆเดินอ้อมไปด้านหลังซึ่งต้องใช้เวลากว่า น่าจะนอนพักอยู่2คืนนะครับตอนนั้นนะที่ค่อยๆทำทางไปนะฮะเพราะว่าเปิดทางใหม่เราเปิดทางใหม่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเหมือนกันขึ้นเขาจนไปขึ้นเขาลงเขาลงหน้าผาอยู่นั้นนะฮะแล้วระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยเขาก็จะมีชุดเสบียงเขาจะต้มไข่สุกต้มไข่ไว้รอเดินไปแต่ละจุดเนี่ยเขาจะมีไข่ต้มเอาไว้ให้เขาแบ่งกันเป็นชุดแล้วล่ะว่าชุดนี้เอาไข่ต้มมาก็ไปรออยู่กลางช่วงที่เราจะเดินไปอ่ะเราก็กินไข่ต้มกันไปแต่เดินช่วงนี้มันไม่มีอะไรครับเพราะว่ามันอ้อมด้านหลังว่านี่จะไม่เป็นจุดเด่นเขาไม่เห็นเราเราก็เดินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับก็ได้พักหนึ่งคืนพักไปหนึ่งคืนพอขึ้นสันเขาสันเขาเนี่ยจะเป็นสันเขาเดียวกันกับเนิน1428นะครับ
ด้านซ้ายด้านขวาจากประเทศไทย
อันนี้ผมตอบไม่ถูกเลยว่าซ้ายหรือขวาขนาดขึ้นไปเองไปขึ้นสันเขาก็งงเอ้าแล้วบ้านเราประเทศไทยอยู่ตรงไหนเนี่ยฝั่งไหน <laughs> ก็งงกันคือขึ้นสันเขาแล้วสันเขามันก็ไม่ได้กว้างนะฮะมันไม่ได้กว้างเลยตรงเนี้ยสันเขาแคบๆกว้างแค่ไม่ถึง10 เมตรอะนะฮะพอดูแล้วก็มันก็เพลิดเพลินตากับเรื่องของวิวธรรมชาติที่สวยงามต้นไม้ป่าเขียวเช้ามาก็มีหมอกทำให้ดูเพลิดเพลินกับธรรมชาติไปซึ่งมองดูว่าให้ฝั่งลาวฝั่งไทยตรงไหนเราก็ยังงงกับทิศทางกันอยู่แต่รู้ว่าของเรามันไปทางนี้แหละเราก็คือดูตามแผนที่เราก็เดินไปทางของเราอยู่ฝั่งนี้อย่างเงี้ยแล้วเขาพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราจะเห็นความชันของภูเขาเนี่ยเหมือนนิ้วมือเราเนี่ยฮะเฮ้ยมันเยอะเหลือเกินภูเขามาที่นี่รู้แล้วว่าลำบากกว่าทุกที่เพราะว่าเขาสูงสมรภูมิตรงนี้เขาสูงมากเราไปที่อื่นยังเป็นเขาเตี้ยๆต่ำๆเหมือนทางอีสานใต้มันก็ไม่ได้สูง แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นภูเขาที่สูงมากแล้วก็เดินลำบากนะครับลำบากแล้วก็เราก็จะเสียเปรียบเรื่องของภูมิประเทศเยอะเพราะเราเป็นคนเข้าไปหาเขานะครับก็ค่อยๆเดินทีนี้พอเรารวมตัวกันได้แล้วก็เดินไปที่ตามสันเขา ทยอยกันไป3กองร้อยนี่แหละครับ3กองร้อยแล้วก็ไปพอไปถึงอยู่ใกล้ๆตอนนั้นมันช่วงต้นปี2531พอเราไปถึงเนินพักอยู่ใกล้ๆเนิน1428ก็น่าจะประมาณสัก 300-400 เมตรอะส่วนมากมันจะไม่อยู่ไกลกันหรอกครับอยู่ระหว่างนี้ไม่ห่างเยอะ เช้ามาเราก็ผู้กองก็รวมกันไปประชุมกันอยู่บนเนินสันเขาเนี่ยซึ่งผมก็ดูเหมือนกันแหละแต่ผมดูไม่ออกเพราะว่าเราก็งงกันทิศทางเฮ้ยแล้วฐานมันอยู่ตรงไหนก็คุยกันอยู่นะเนี่ยมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นว่าเรางงกับมันมันอยู่ตรงไหนนะก็พากันขุดฐานช่วงบ่ายๆอะไรเนี่ยขุดรูอยู่กันผู้กองก็เขาก็ไปรวมกันอยู่แล้วก็ดูกลางแผนที่อยู่ระหว่างนี้แหละเหมือนกับท้าทายเขามั้งปลสเขายิงมาก่อนเลย <laughs> ตุ้มแรกนะยิงมาจุดตรงที่ผู้กองที่ต่างกองร้อยแหละมารวมกันกำลังวางแผนพวกเราก็ขุดเหมือนกันก็ขุดแบบเหมือนไม่ใช่สงครามอ่ะคือไม่มีความระวังขุดอยู่งั้นแหละครับเหมือนขุดมันเขาเลยขุดกันแบบโค้งเชงโค้งเชงกันอยู่คือถ้าเขาเห็นเราเขาก็บอกเอ้ยพวกนี้มันขุดอะไรมันทำไมไม่ระมัดระวังกันเลยมันเหมือนไปทำบุญบ้องไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขุดกันแบบไม่มีความระมัดระวังตัวกันเพราะเราก็งงมันอยู่ว่าฐานมันตรงไหนใกล้ถึงมันขนาดไหนเราก็ยังมองไม่ออกมันก็คงเห็นเรามันก็เลยท้าทายนักมันก็เลยปลสมาก่อนเลย โดนผู้กองไปหลายคนแล้วก็บาดเจ็บกันหลายคนนะวันนั้นนะครับบาดเจ็บหลายคนผู้กองของผมนี่จ่าสิบเอกสมพงษ์เขียวขจรก็โดนไปด้วยซึ่งท่านก็ได้รับบาดเจ็บจากการขึ้นตีช่องบกรอบหนึ่งมาแล้วนะฮะมันก็บาดเจ็บก็รักษาตัวหายดีแล้วก็ขึ้นมาต่อร่มเกล้าต่อพอร่มเกล้าต่อยังไม่ได้สำแดงฤทธิ์และพอกำลังวางแผนอยู่โดนอีก <laughs> โดนอีกแล้วจะโดนที่ขานี่แหละครับที่ขานั่นก็เหมือนกับเส้นเอ็นได้รับบาดเจ็บนะครับช่วงนั้นก็หลายคนผู้กองหลายคนที่โดนกันนะครับก็กลับลงไปทีนี้ในส่วนของก็ รองผบ.ร้อยก็ทำหน้าที่แทนกันพวกผมก็เลยรู้แล้วอ๋อเราจริงๆเราอยู่ใกล้มันแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราเปิดตัวมากเกินไปแทนที่เราจะกำบังตัวแต่เราแบบเปิดเผยอ่ะให้เห็นเลยว่ามาแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้มีความเกรงกลัวใดๆเลยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยสั่งสอนเราซะ <laughs> พากันบาดเจ็บกันไปเรารู้ตัวแล้วพอรู้ตัวแล้วก็ไม่ตั้งฐานตรงนั้นแล้วขยับลงมาต่ำอีกพอขยับลงต่ำก็พอมองออกแล้วว่าอ๋อฐานอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเรานี่ไม่น่าเราเหมือนกันเราไปหันหน้าประจันบานกันแล้วก็ขุดหลุมเลยใส่กันเลยอย่างเงี้ยนี่ไหนเราก็ถอยลงมาข้างล่างหน่อยแล้วก็ห่างกันอยู่ประมาณสัก 60-70 เมตรนี่แหละฮะแล้วก็ขุดดินอยู่ข้างล่างกันทีเนี้ยก็สบายหน่อยพอช่วงที่ได้ขุดรูเราก็เริ่มทยอยขุดรูกันได้ที่อยู่พอเหมาะกองร้อยผมน่าจะอยู่ตรงนั้นประมาณ20 คนนะครับพอมาเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันมีส่วนของที่ทำเสบียงแล้วก็พวกคอยลำเลียงส่งอาวุธนะครับ
ภูมิประเทศระหว่างฐานของเรากับฐานของทหารลาวนั้นเป็นร่องเขากั้นใช่ไหมครับหรือว่าเป็นทางราบครับ
ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยใกล้ๆ1ฐาน1428นะครับ ไม่ได้เป็นร่องเขาแล้วเราอยู่ใกล้กันแล้วแต่เขาอยู่สูงกว่าเราที่ตรงนั้นเป็นลาดชันลาดชันมากลาดชันถึงขนาดผมดูแล้วน่าจะประมาณ 70-80 องศาได้ลาดชันนะครับลาดชันเพราะเราปีนขึ้นไปตีแต่ละครั้งนี่เราปีนขึ้นไปเลยนะยังคานขึ้นไปอ่ะนะครับ
หมายความว่าเรามองเขานี่คือเราต้องเงยหน้าขึ้นไปเลย
เงยหน้าเลยครับเขายิงเราก็ถูกเรายากนะเพราะว่ามันจะต้องกดยิงนะเขาก็เลยเรื่องของบาดเจ็บจากลูกปืนเนี่ยจากกระสุนเล็กเนี่ยไม่มีมันก็เลยใช้แต่พวกระเบิดกับปืนคอที่เราบาดเจ็บได้ก็คือเรื่องของปืนคอกับระเบิดนี่แหละดังนั้นปืนเล็กไม่สามารถที่จะกินกันได้เพราะงั้นแต่เราก็ยิงมันไม่ถูกเขาก็ยิงเราไม่ถูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสูญเสียตรงนี้เนี่ยมันมาจากของปืนคอกับลูกระเบิดนะครับแล้วระเบิดของเราในส่วนมากมันจะใช้อะไรนะ M67 นะฮะของเขาเนี่ยจะเป็นระเบิดสากซึ่งประสิทธิภาพตรงนี้มองให้เห็นต่างกันเลยว่า M67 เนี่ยแกะกล่องใหม่เอี่ยมเนี่ยนะตามที่ผมเคยใช้มานะแกะกล่องใหม่เอี่ยมเนี่ยประสิทธิภาพไม่เท่าระเบิดสากผมพกไป 5-6 ลูกเนี่ยผมก็ว่าด้านครึ่งต่อครึ่งแต่ระเบิดสาก100 ลูกก็100 ลูกนี่คือประสิทธิภาพที่ต่างกันนะที่เห็นนะครับบางทีแล้วก็อุตส่าห์แบกมาหนักขนาดนี้พอขว้างไปเอ้าเหมือนขว้างก้อนหินไม่ระเบิดแต่ระเบิดสากลูกไหนลูกนั้นเลยทีนี้แล้ว ความแม่นยำของระเบิดสากนี่มันเร็วและไวกว่าและทุกลูกอะไม่มีผิดเพราะนั้นเวลาพวกผมออกรบเนี่ยถ้ามีระเบิดสากขอระเบิดสากก่อนเพราะเราได้รับการแจกไพ่คือระเบิดสากนี่กับพวกไม่ว่าเขมรเวียดนามลาวเนี่ยเขาใช้แต่ตรงนี้เยอะเวลาเราอยู่ในระยะประชิดเนี่ยเราแจกระเบิดกันเหมือนแจกไพ่อะไรทีนี้แต่ของเราเนี่ยเราเข้าไปหาเขาเราจะบรรทุกได้น้อยใช่ไหมมันก็ใช้ไม่เยอะ 5-6 ลูกแล้วถือว่าหนักพอแล้วทั้งกระสุนอีกมันก็แบกไปไม่เยอะแต่ของเขาเนี่ยเขาจะวางระเบิดสากไว้รอบฐานเลยเขาทำเป็นช่องเป็นช่องไว้แล้วก็จะเอาระเบิดสากวางไว้ทุกจุดวางไว้ในช่องช่องช่องแล้วก็เปิดฝาไว้รอเลยนะฮะไปถึงก็คว้าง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 แจกไพ่ของเราเนี่ยมันทำอย่างเขาไม่ได้สิทีเนี้ยของเรามันมีจำกัดแล้วคว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เหมือนเขาคว้างลงเขาวิ่งไปตรงไหนเขาสามารถวิ่งรอบฐานเลยคว้าระเบิดคว้างใส่เราได้ทันทีเพราะฉะนั้นการที่เข้าปะทะกันเนี่ย ตรงนี้จะเข้ายากเวลาเขาแจกระเบิดสากมาให้เรานะครับเข้ายากมากเพราะฉะนั้นเราตรงนี้เราต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีเหมือนกันระยะเข้าประชิดกันเนี่ยแต่ว่าถามว่าพวกเราเนี่ยกว่าจะเข้าไปหาเขาได้แหละเราจะเจอดงระเบิดตรงนี้เยอะทั้งระเบิดที่ขว้างออกมาแล้วก็ระเบิดที่เขาวางรอบฐานนะครับระวางรอบฐานพวกเราจะสูญเสียตรงนี้เยอะมากนะครับต้องมีการปรับปรุงตรงนี้เหมือนกันเยอะไอ้ของเราเนี่ยระหว่างที่ว่าจะให้ทหารช่างไปตรวจก่อนเนี่ยมันคงไม่ไปตรวจไม่ได้ใช่ไหมฮะพวกผมก็ใช้เครื่องตรวจของผมมี2อย่างก็คือขา <laughs> กับพลั่ว <laughs> แต่เวลานั้นไม่สามารถที่จะใช้พลั่วได้แล้วต้องเอาขาอย่างเดียวเพราะนั้นต้องทดสอบกันด้วยขาถ้ามันมีมันก็เหยียบเองแหละต้องมีสักคนหนึ่งเลยเหยียบผมไม่เขาก็เราละอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ต้องเอาแบบนี้กันของเราถึงสูญเสียจากการเหยียบระเบิดเยอะแล้วของเราเนี่ยเป็นพวกที่ว่าขี้เกียจตักถ้าเดินทางเนี่ยเจาะฐานใหม่เนี่ยแรกๆก็อาจจะใช้พลั่วอยู่ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปใช้ไปมันเหนื่อยครับเพลียร้อนไม่ทันใจแล้วเคยถูกท้าทายว่าเฮ้ยพวกมึงเข้าพิสูจน์ทราบตรงนี้นะว่ามีพวกกองกำลังต่างชาติอยู่เปล่าเขาให้เวลา1 เดือนตอนนั้นรองหัวหน้าส่วนแยกที่16ว่าท่านหยอกพวกผมอะ กองร้อยมึงละลายแน่ <laughs> พูดหยอกกันแต่มันก็ทำให้เราท้าทายแล้วเวลา1 เดือนอย่างเงี้ยว่าต้องขึ้นตรงนี้ให้ได้นะเว้ยอย่างเงี้ยกองร้อยมึงละลายแน่มันก็เลยท้าทายนักรบแล้วก็ไป3 วันถึงใช่ไหมเนี่ย3 วันถึงนะเหมือนกับท้าทายเราอยู่ในตัวเนี่ยเราก็ใช้กั้วมีดตักดินทำไปเรื่อยมันช้าไม่ทันแล้วอย่างนั้นมันจะถึงเดือนไป3 วันถึงก็มีดฟันไปเลยฟันทางไปเรื่อยๆไปเจออุปสรรคโดยเฉพาะต้นตำแยเนี่ย แงะหน้าขึ้นมามันเป็นอะไรเอ้าตำแยเต็มเลยทีนี้ทั้งหน้าร้อนนะมัน ไอเขาเรียกว่าฝุ่นตำแยนะฮะปลิวมาทีนี้นักรบก็นักรบเลยถอยตำแยเลยกลัวตำแยกันคันเลยนี่คันนะต้องถอยออกไปแล้วก็บางทีในความเหนื่อยมันก็มีเรื่องตลกมาเล่ากันย้อนหลังนะว่าสู้ปืนใหญ่ได้สู้ตำแยกันไม่ได้แล้วต้องถอยกันเราก็ถอยกันอีกนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าเราจะสูญเสียจากกับระเบิดได้เยอะคือเคยใช้ทหารช่างเขาเดินนำหน้าตรวจพอตรวจแล้วมันเดินไปไม่ไหวทำไมคำว่าไม่ไหวเพราะเครื่องมันแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ไปเจอเศษเหล็กเศษลูกกระสุนเศษปืนใหญ่ปืนคอเดี๋ยวก็ตีดเอาตีดเอาวันหนึ่งไปไม่ถึง10 เมตรหรอกผมบอกไงช้ามากพวกเราก็เอางั้นตรวจตามหลังพวกผมเดินไปรอก่อน <laughs> ผมเดินไปรอก่อนนะ <laughs> ทหารช่างเอ้าแล้วผมจะตรวจไปทำไมวะพี่เดินไปแล้วผมก็ตามสิมันก็ไม่เป็นไรค่อยตามมาแล้วก็เดินไปรอข้างหน้าคุณตรวจมากันแล้วกันถ้ามีใครเหยียบก็เหยียบละอย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงกันแบบนี้นะครับไม่งั้นเราจะไปช้าเราก็ต้องใช้วิธีนี้เอาต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับทีนี้ในการส่งเสบียงตรงนี้มันจะลำบากเพราะมันไกลคือถ้าวันนี้เราอิ่มพรุ่งนี้ก็ต้องอดเพราะว่าการส่งเสบียงมันจะมาทุกวันไม่ได้อิ่มพรุ่งนี้อดอิ่มผมสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็อดก็ไม่ได้อดมากหรอกเพียงแต่ว่าเขาจะมาส่งเราช้าเท่านั้นเองมาถึงวันนี้เอาแล้วก็ได้กินแล้วถ้าอีกวันนึงกว่าจะมาถึงเราก็เย็นอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าเป็นวันนี้อิ่มพรุ่งนี้ก็ต้องอดรอนะอย่างเงี้ยคือเจอครั้งหนึ่งเขาทำแกงมาเขาลุกทำตั้งแต่ตีสี่นะแล้วกว่าจะมาถึงเราก็เย็นแล้ว 5-6 โมงเย็นแล้วก็กินเพราะหิวตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นแกงส้มโอ้ที่ไหนได้แกงเสีย <laughs> แกงส้มพอกินเข้าไปทีนี้จนเย็นมาก็ท้องเสียกันทีนี้ครับมันจะไปถ่ายไป ก็ไปลำบากทีนี้ก็เล่นเอาอยู่หน้าหลุมกันเลยแต่ละคนที่ขุดหลุมกันเอาแล้วท้องเสียกันเนี่ยมีวันหนึ่งก็ขำกันอยู่อย่างนี้แหละต่อไปก็เฮ้ยอย่าทำพวกแกงมาอีกนะหาพวกอาหารแห้งอะไรก็เหมือนกันคืออาหารเนี่ยสิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือปลาเค็มที่เป็นปลาอะไรปลาหัวตัดอะไรเค็มๆอ่ะเค็มมากนะฮะ ประจำกินจนรู้กันอ่ะคือถ้าทุกวันนี้ถ้าบอกกินเราเป็นโรคไตแล้วเหมือนกันนะกินเค็มแมงวันยังไม่กล้าตอมโคตรเค็มเลยข้าวเหนียวกับปลาเค็มเนี่ยจำได้แต่เวลาที่จะดีหน่อยก็คือเวลาจะขึ้นตีเราจะได้กินของดีคือเนื้อทอดอาหารมื้อสุดท้ายของนักรบ <laughs> ผมเลยคิดประจำเลยอาหารมื้อสุดท้ายของนักรบไปกินดีมากเนื้อทอดข้าวเหนียวเนื้อทอด มันเป็นอาหารเหมือนกับนักโทษมื้อสุดท้ายอ่ะที่ได้กินแล้วคุณจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> เราก็เหมือนกันเลยเนี่ยคืออันนี้ก็เหมือนกันแหละเราก็กินเพื่อทำหน้าที่ของเราต่อไปเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของใครบางคนถ้ารอดได้ก็รอดไม่รอดก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับทีนี้พอเราได้เสบียงอยู่ตรงนั้นผมอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งภารกิจแรกก็เริ่มให้ขึ้นพิสูจน์ทราบขึ้นตีนั่นแหละนะฮะก็ขึ้นเราก็ขึ้นไปดูว่าเราจะทำอย่างไรประมาณสักตีสมมติเราจะเคลื่อนกลางคืนนะตี 3 ตี 4แล้วก็จะเริ่มออกทำงานแล้วนะครับวันนั้นผมหันหน้าเข้าหาเนิน1428ฐานของผมมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็ผมก็ขึ้นไปด้านขวา ปีนขึ้นไปด้านขวาด้านขวานี่ก็คือด้านที่พวกเรามาวันแรกที่โดนยิงอ่ะที่ตั้งฐานแล้วโดนยิงและฉีกแนวไปทางด้านขวาหน่อยผมก็ขึ้นไป <coughs> ไปมีสมานแก้วรักษาประเสริฐสอนสุวรรณแล้วก็ผมแล้วก็อีก 4-5 คนที่ขึ้นไปฉีกแนวไปด้านนี้นะส่วนด้านหลังก็ทยอยกันไว้ว่ามันไม่เยอะหรอกครับ20กว่าคนทางฝั่งของผมนะแต่ฝั่งอื่นก็มีกองร้อยอื่นที่เขาอ้อมอยู่ด้านนั้นแต่ผมจะพูดในส่วนของเฉพาะด้านของผมเพราะเราเห็นเฉพาะด้านนี้ด้านอื่นเราไม่รู้นะฮะพวกผมก็เลยขึ้นไปทางด้านขวาผมก็ทยอยคำทางค่อยๆไปทีละนิดขึ้นไปตีสี่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไประยะทางมันไม่ไกลอ่ะไม่ถึง100 เมตรแต่เราใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงเป็น2 ชั่วโมงจนทุกอย่างตรงนี้แน่นอนว่าคงจะประมาทไม่ได้แล้วเพราะคือเรานักรบเราท่องกันอยู่แล้วว่าความผิดครั้งแรกคือความผิดครั้งสุดท้ายใช่ไหมไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนะใช่ไหมฮะ ถ้าโดนก็โดนไปเลยอ่ะแก้ตัวไม่ได้อีกแล้วอย่างนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆตามยุทธวิธีของเราไปช้าแล้วก็ปลอดภัยและเงียบแล้วก็พยายามคำทางไปนิดทีละนิดทีละนิดใช้100 เมตรไม่ถึงชั่ว ใช้เวลา2 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเพราะเราต้องอดทนและต้องเบาให้มากๆนะฮะต้องเบาให้มากๆพอเราขึ้นสันเขาได้ สันเขา1428มันสูงอยู่แล้ววันนั้นแสงทองมันจะจับขอบฟ้าสว่างเร็วพอขึ้นเร็วมันก็ไปอยู่มันจะมีต้นไม้สูงๆต้นหนึ่งอ่ะต้นนั้นอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จสว่าง6 โมง แล้วก็คุยกันเฮ้ยฐานมันอยู่ไหน <laughs> งงขึ้นไปมันอยู่ระนาบเดียวกันแล้วนะครับอยู่ระนาบเดียวกันแล้ว ฐานมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยคือต้นไม้ไผ่ต้นไม้ใหญ่ที่ถูกปืนใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ล้มทับระเนระนาด แต่มองหาฐานมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอระหว่างที่กำลังมันรู้ว่าเราหันหน้าหามันแหละแต่เราไม่รู้ว่าเราห่างกันเท่าไหร่จริงๆห่างกันอยู่50 เมตรเองนะฮะ แต่เรามองหาไม่เจอเพราะมันถูกปกคลุมด้วยธรรมชาติที่ล้มไม้ล้มทับระเนระนาดอ่ะหาไม่เจอมองกันอยู่ระหว่างมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่นั้นระหว่างที่กำลังถามกันมันอยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ไหนอย่างเงี้ยเขาก็โผล่เลยทีนี้เขาโผล่ขึ้นมาพรวดขึ้นมาเขาเห็นเราอ่ะแต่เรายังไม่เห็นมันเพราะว่าเขาก็ต้องมียามคอยเหตุของเขาอยู่ด้วยใช่เขาก็ต้องดูอยู่แล้วมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บมันแบก RPG ขึ้นมาพร้อมเลยตรงนี้เป็นช่วงที่ไวมากนะฮะที่ผมเล่าเนี่ยตอนที่ว่าเขาโผล่มาเนี่ยเราก็ พี่เสิร์ช ประเสริฐสอนสุวรรณเนี่ยก็แบก RPG 2รออยู่แบกรออยู่เนี่ยพร้อมยิงเหมือนกันจังหวะที่เขาโผล่มา ทุกคนก็เห็นพร้อมกันอีกเฮ้ยนั่นมาพอเฮ้ยทุกคนก็เฮ้ยเหมือนกันพี่เสิร์ชก็ยิงก่อนเลยเขายังไม่ทันยิงแต่เราใส่เราเร็วกว่าระหว่างเนี้ยเราเร็วกว่าเขาเรายิงตึ้มมันก็หลบปุ๊บพอตึ้มแล้วก็หลบมันก็หลบลงมันทำไม่ได้ยิงเราเราก็ยิงก่อน พอยิงเสร็จปุ๊บคือจังหวะที่เร็วเนี่ยจังหวะเร็วเนี่ยยิงเร็วเนี่ยฮะพี่เสิร์ชไม่ดูข้างหลังว่าสมานแก้วรักษาอยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่ข้างหลังท่อ RPG อ่ะ <laughs> สมานบอกว่ามันเหมือนกับคนส่องไฟสายมาหาเหมือนกันนะ เป็นลำกล้องมาเลย <laughs> ต้ม <laughs> ห่างกันอยู่ไม่ถึง3 เมตร 4 เมตรแค่นั้นเองฮะเพราะว่า ข้างหลังเนี่ยเขาก็รู้แล้ว RPG เนี่ยอยู่ใกล้แต่เวลายิงอ่ะอันนี้มันเร็วมากเลยเพราะว่าไม่มีจังหวะที่จะดูแล้วข้างหลังเราเห็นข้างหน้าแล้วก็ตุ้มเนี่ย ไฟทั้งแก๊สมันออกมาด้านเนี้ยหวานสมานนี่หงายหลังออกไปเลยทีนี้หงายหลังออกมาแล้วเราพวกเราก็ยังไม่ได้ยิงนะปืนเล็กเราจะไม่ยิงอะไรง่ายๆเพราะว่าพวกเราจะมีวินัยเรื่องการใช้ปืนเล็ก ไม่เขายิงสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่แล้วพอเรายิงสวนกันเสร็จปุ๊บสมานก็หงายหลังแล้วเราก็เห็นเพื่อนหงายหลังลงไปไอ้จวบประจวบโพยกระโทกแหละคนนึงอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็รีบดึงเพื่อนลงมา ผลเพื่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นไปเพราะว่าเราพวกผมขึ้นตรงนี้ก่อนด้านนี้ก่อนใช่ไหมด้านนี้ก่อนซึ่งด้านนี้แหละที่ผมขึ้นไปอีกทีนึงตอนวันสุดท้ายที่เราไปจับมือกันพอมันหลบลงพวกเราก็เอาเพื่อนออกสมานเนี่ยดึงลงมาก่อนตาบอด <laughs> ตาบอดเราก็คือมันมองไม่เห็นละเราก็ดึงลากลงมาจากพื้นที่ตรงนั้นให้มันปลอดภัยก่อนพอลากลงมาเสร็จปุ๊บให้หลบวิถีกระสุนของเขาได้ก่อนแล้วลากลงมาวันนั้นก็ถือว่าภารกิจไม่ได้ปะทะกันนะครับเราก็ต้องถอนกำลังก่อนพาสมานมาส่งแล้วก็คือพาเดินเนี่ยจูงมือมานะเพราะเขาเดินได้แต่ตาเขามองไม่เห็นนะฮะตาเขามองไม่เห็นแล้วก็จูงเดินตามมาสันเขาไปเรื่อยๆแหละกลับมาผมก็ได้มาส่งเหมือนกัน มาส่งเราเดินมาตั้งแต่เช้า มาเสียเวลาตรงปีนขึ้นหน้าผาปีนขึ้นหน้าผาตรงนี้หน้าผานี่มันจะชันมากมันก็คำปิดตาบอดอะปิดตาไว้ก่อนอยู่กันนะครับก็ปิดตาเพราะปิดตากันไว้มันมองไม่เห็นอยู่แล้วมันแสบตาแสบเจ็บแสบปวดตามาตลอดทางอ่ะกว่าจะมาถึงก็มืดเหมือนกันตั้งแต่เช้านะฮะ 7-8 โมงเช้าเราก็เดินมาอย่างนั้นนะมืดแล้วเราก็มาส่งกันผมก็ได้พักหนึ่งคืนก็เดินกลับไปอีกเดินกลับไปส่วนทางด้านของพรรคพวกที่ขึ้นอีกด้านนึงเนี่ยก็มีปะทะกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะฮะวันแรกก็ไม่ได้เยอะมากแต่ฝั่งผมนี่ไม่ได้ปะทะละอีกฝั่งหนึ่งเขาปะทะกันโอ้ผมต้องมาส่งคนเก็บอันนั้นก็เราส่งเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาอีกมารออีกนี่รอบ2เนี่ยมาอยู่อีกในเดือนกุมภาเหมือนกันนะฮะประมาณต้นกุมภานะฮะประมาณช่วงนี้ครับต้นกุมภารอบ2เราก็มีภารกิจช่วงนี้แหละที่จะเอาน้ำมันขึ้นไปเผาเนี่ยช่วงนี้โดยผู้กอง รองผบ.ร้อยผมก็คือจ่าสิบเอกอัศรายุทธวันลานะครับท่านก็เป็นนักรบเวียดนามเหมือนกันเคยรบมาเวียดนามก็เสนอแผนว่าเราจะต้องเผาใช้น้ำมันเบนซินเข้าเผาซึ่งแผนนี้ก็ได้รับการอนุมัติให้เอาน้ำมันเบนซินไปคนละ1ถุงถุงละลิตรนี่แหละฮะแล้วก็เตรียมเผาเลยวันนี้ ขึ้น หลายกองร้อยก็กระจายล้อมเหมือนเดิมแหละครับเพราะเราอยู่ตรงนี้ระหว่างที่เรารออยู่แล้วก็โดนระเบิดขว้างลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ปืนกล ก็เรียกว่าปืนอะไรนะปืนที่ไว้ยิงเครื่องบินเรืออะไรนะปตอตัวเล็กๆอ่ะเล็กๆตัวเล็กๆรุ่นเล็กนะฮะแล้วก็ถูกยิงอยู่เรื่อยแหละกลางคืนแต่มันเขาก็ส่วนมากเขาจะใช้ ลำกล้องส่องกระสุนส่องแสงนะเขาจะยิงกลางคืนแล้วก็จะเห็นแหละมันยิงกดลงมาแล้วก็เห็นเพราะเราลูกส่องแสงก็ดีอ่ะมันทำให้เราเห็นว่าอ๋อวิถีกระสุนมันมาแบบนี้ยิงลงมาแล้วก็ไม่ไปโต้ตอบเขาหรอกต้องพูดแบบน้องทรายตลกขอร้องอ่ะเพราะคุณแม่ขอร้องเราจะไม่ตอบโต้เขาแล้วก็เฉยๆแล้วก็อยู่กันนะไม่มีอะไรยิงมาเถอะขว้างมาเถอะคือเขาก็ระวังเหตุของเขาเหมือนกันต่างคนต่างก็ระวังเหตุแล้วก็เฉยอยู่ในรูอย่างเดียวไม่โต้ตอบไม่ยิงไม่เปิดเผยนะครับคือเรื่องนี้สำคัญมากการเปิดเผยที่อยู่เวลากลางคืนน่ะเพราะลูกกระสุนมันเห็นเยอะใช่ไหมมีไฟออก ด้วยเคยเห็นประสบการณ์ตรงนี้ตอนที่อยู่ช่องบกน้ำยืนพวกผมขึ้นบนเนินเขาพิสูจน์ทราบแล้วก็ซ่อนตัวอยู่เงียบพอตกกลางคืนเขาก็มาแย่ของทหารประจำการที่ตั้งฐานอยู่พอแย่เขามาแย่ลูกสองลูกเท่านั้นแหละปังปังปังข้างล่างเนี่ยซัดกันเลยปัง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 รอบคือผมอยู่ข้างบนผมเห็นมันจะเกิดประกายไฟรอบฐานเลยเห็นหมดผมบอกว่าไม่ถึง10 นาทีหรอกเละแค่นั้นแหละปืนคอปืนใหญ่เขาลงบึ้มบั้มบึ้มบั้มทีนี้ไฟลุกท่วมป่าไผ่กันหมดเลยเนี่ยสำคัญมากตรงนี้ใหญ่เขาแย่แล้วตกใจ
เปิดเผยที่ตั้งตัวเอง
ใช่เปิดเผยที่ตั้งแล้วกลางคืนเนี่ยเขาแย่ชอบพวกนี้เขาชอบแย่กลางคืนเพราะก็จะดูวิถีไฟกระสุน ว่ามันเป็นลักษณะแนวไหน ส่วนมากเนี่ยเขามาแย่แป๊บเดียวเห็นหลายครั้งแล้วเรายิงมั่วครับกระจายรอบฐานเลยยิงมั่วเลยยิงกลัวเขาเข้าอ่ะยิงมั่วมั่วปั๊บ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 ไฟเห็นรอบไปหมดเลยว่าเขาตั้งฐานแบบไหนเราจะเห็นเรายังเห็นเขาเลยเราจะเหลือหรืออย่างนี้ไหมนี่ขวัญกำลังใจตรงเนี้ยถ้าคนที่ไม่มีวินัยตรงนี้แล้วอ่ะสูญเสียเยอะแล้วก็เห็นมาเยอะแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของการยิงเนี่ยพยายามรักษากระสุนให้มากที่สุดประหยัดไว้ให้มากๆนะครับตรงนี้มันส่อให้เห็นว่าวินัยเรานะครับแล้วก็ขวัญกำลังใจเราด้วยว่าเราสามารถที่จะข่มจิตข่มใจได้ไหมและจะเปิดเผยที่ตั้งโดยไม่จำเป็นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามที่1นัด1ชีวิตนี่แหละนะครับให้มันง่ายที่สุดเพราะกระสุนเวลามันส่งไม่ทันเนี่ยมันลำบากพอเคยจะหมดแล้ว <laughs> เคยจะหมดแล้วหูจะกระสุนที่ไหนเราจะมีอย่างเงี้ย <laughs> มัน
เราได้กระสุนขึ้นไปเยอะไหมครับแต่ละครั้งของแต่ละคนเนี่ยครับ
ใครมีแรงแบกแบกเลยสำหรับพวกผมนะระเบิดกระสุนมีให้เต็มที่แต่ถามว่ามีแรงแบกแค่ไหนมันหนักนะครับไหนจากอาหารนะ <laughs> ไหนจากข้าวไหนอาหารไหนจากกระสุนนะโอ้โหหัวไหล่ไม่ต้องไปพูดถึงนะมันชาไปหมดจนเดินแบบหนัก
แล้วกระสุนนี่เขามาส่งให้เราวงรอบหนึ่งนี่นานไหมครับ
ของพวกผมเนี่ยไม่ได้มีวงรอบคือแบกได้แบกไปอยากต้องการเพิ่มเดี๋ยวฝ่ายเสบียงเข้ามาเองเพราะสมมติไม่ของผมเนี่ยไม่ค่อยใช้มากเพราะว่าจะไม่ค่อยได้ยิงทิ้งขว้างๆอ่ะเพราะนั้นจะคงเหลือมีพี่ซาตานคนเนี้ยตอนไปพิสูจน์ทราบเนิน382ที่น้ำยืนอ่ะแกเล่นแบกไป8อะไรนะกล่องหนึ่ง700ลูกโอ้โหระเบิดอีก10ลูก <laughs> แกตอนที่แกเหยียบระเบิดแล้วนะถึงไปรู้โอ้โหพี่เอามาได้ยังไงขนาดนี้ กะว่าถล่มเต็มที่ที่ไหนได้ตัวเองไปเหยียบระเบิดก่อนเลยแกแล้ว แล้วที่แกแบกหนักๆเนี่ยแรงระเบิดเนี่ยแหละทำให้แกขาขาดขึ้นมาสูงขึ้นไปอีกนะเพราะน้ำหนักมันกดทับเยอะคือพวกเรามันจะมีด้วยว่าเอาเท่าที่ทำได้เอาไปได้แล้วกระสุนเราไปเอาข้างหน้าคือยึดเขาอ่ะยึดเขาใช้ของเขาเพราะเราใช้อาก้าเหมือนกันเขาใช้อาก้าเหมือนกันนี่ของผมมันจะดีแบบนี้ว่าของผมเนี่ยมันจะใช้เรื่องของ โลกคอมมิวนิสต์มากกว่าใช่ไหมกระสุนเป็นอาก้าระเบิดก็เป็นของทางเนี้ย ไม่เหมือนกับที่เราใช้ของอเมริกานะครับ M16 มันใช้ก็ไม่ได้เพราะผมจะใช้ตรงนี้มากกว่านะครับก็เลยกะว่ายึดเอาข้างหน้าอย่างเดียว มันจะเป็นแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยเอาเยอะแต่ถ้ามันจำเป็นก็อยู่อย่างนั้นแหละฮะยิงด้วยปากเปล่ากันเงียบดีกว่า <laughs> แต่ไม่ถึงขาดนั้นหรอกแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเราไม่ใช้กระสุนเปลืองนะครับเราก็ต้องประหยัดให้มีที่สุด รอบ2เนี่ยพวกผมก็เตรียมตัวขึ้นตีอีกรอบหนึ่งเตรียมใช้น้ำมันเผานะครับ